1 2 3
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เมเนซ่านะคะ วันนี้ค่ะ เมย์ก็ทำการทดลองใช้เครื่อง 2 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นระยะเวลามาทั้งหมด 3 สัปดาห์แล้ว และวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะให้ทุกคนได้เห็นผลลัพธ์แล้วค่ะว่าหลังจากการใช้งานจริงของเราทั้ง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากรู้แล้วว่าเครื่องที่เราทดลองใช้ 3 สัปดาห์นี้เป็นอะไร ก็อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็มาเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และสิ่งที่เราจะมาทำการรีวิวและให้ทุกคนได้เห็นผลการใช้งานแบบเต็มๆในวันนี้ นั่นก็คือ เครื่องเลเซอร์กำจัดขนและเครื่องผลักครีมของ CAVY ค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องของแบรนด์ CAVY นั่นเองค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่อง IPL ค่ะ และตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องผลักครีมนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกก่อน อันนี้ก็คือเครื่อง IPL เป็นเครื่องเลเซอร์กำจัดขนทำได้เองแบบง่ายๆที่บ้านค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นตัวใหญ่จริงๆเขามีรุ่นมินิด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีช็อตอยู่ทั้งหมด 999,999 ช็อตด้วยกันค่ะ ซึ่งจำนวนช็อตตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าปีหนึ่งเนี่ยเรายังใช้ไม่ถึง 60,000 ช็อตเลยด้วยซ้ำค่ะทุกคน ซึ่งพอเราซื้อมานะคะ เครื่องนึงก็สามารถใช้ได้แบบยาวๆเลยค่ะ และเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง IPL แบบ Home Use เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้เองแบบง่ายๆ สะดวกแล้วก็ทำได้เองที่บ้านนั่นเองค่ะ และไม่ได้ใช้ได้เฉพาะแค่รักแร้แต่สามารถใช้ได้แบบทุกส่วนของร่างกายของเราที่มีขนนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องตัวนี้นะคะก็คือเครื่องผลักครีมค่ะทุกคน ใครเคยไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกต่างๆ ก็อาจจะคุ้นเคยกับเครื่องผลักครีมต่างๆ ค่ะ ที่มีแสงสีฟ้า สีแดง สีเหลืองต่างๆ ออกมาทำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการผลักครีมสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น และก็ยังทำให้ช่วยกระตุ้นผิวต่างๆ ช่วยลดสิว ช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสต่างๆ ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องแบบนั้นค่ะทุกคน แต่น้องเล็กกระทัดรัดและสามารถทำได้เองแบบง่ายๆที่บ้านค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูผลการรีวิว เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เมย์ซื้อมาเลยดีกว่าค่ะ ว่าแกะกล่องออกมาแล้วมีอะไรยังไงบ้างค่ะ
พอแกะออกมาแล้วก็จะมีการ์ดอันเล็กอันนี้นะให้ลงทะเบียนรับประกันสินค้าด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วใครได้ไปอย่าลืมเก็บส่วนพวกนี้ไว้ด้วยนะคะ มันค่อนข้างสำคัญเนาะ อันนี้ก็เป็น thank you card นะคะสำหรับการซื้อด้านหลังมีข้อมูลคำแนะนำการใช้งานต่างๆอยู่ด้วยนะคะ เปิดมาด้านในก็จะมีตัวคู่มือนะคะ ในการใช้งานอันนี้สามารถอ่านก่อนได้ก็จะดีนะคะ หรือไปดูวิดีโอการใช้งานของตัวนี้จากทางเพจของเขาก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นตัวเครื่องค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวปลั๊กเวลาใช้งานแล้วต้องเสียบปลั๊กตลอดนะคะ เพื่อให้มันแบบทำงานได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวที่โกนขนกับน่าจะเป็นแว่นกรองแสงเพื่อ กันในเรื่องของแสงเวลาเราใช้งานนะคะให้ดูตัวเครื่องก่อนดีกว่าและนี่นะคะก็คือหน้าตาของน้องอันนี้คือเครื่อง CAVY IPL 3 in 1 Intense Pulse Light Minimal Style นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้รุ่น Plus ก็จะมีความโค้งๆด้านล่างแบบนี้นะคะด้านข้างก็จะมีปุ่มนะคะปุ่มการใช้งานปุ่มเปิดใช้งานปุ่มเปลี่ยนโหมดต่างๆเวลายิงเลเซอร์เราจะยิงจากตรงนี้นะคะเปิดใช้งานปุ๊บก็แนะนำให้ใช้ระดับ1ก่อนนะคะส่วนอันนี้ด้านล่างค่ะทุกคนด้านล่างก็จะเป็นตัวเสียบปลั๊กนะคะแล้วก็ช่องระบายลมด้านข้างก็จะมีช่องระบายลมต่างๆเหมือนกันตัวเลเซอร์จะออกด้านบนนี้นะคะอันนี้เมย์เอามาเป็นสีขาวนะคะจริงๆเขามี2สีมีสีเขียวแบบเขียวพาสเทลมินิมอลน่ารักเวอร์แต่ว่าส่วนตัวชอบสีขาวรู้สึกว่ามันมีความหรูหรามันมีความสวยมันมีความดูดีก็เลยตัดสินใจเอาตัวนี้มานะคะซึ่งตัวนี้นะคะเครื่อง IPL Home Use ของ CAVY จะมีทั้งหมด4โหมดสำคัญนะคะในการใช้งานโหมดแรกก็คือโหมดกำจัดขนโหมดที่2ก็คือโหมดหน้าใสโหมดที่3ก็คือโหมดลดสิวและโหมดสุดท้ายนั่นคือโหมดความเย็นค่ะซึ่งโหมดความเย็นสามารถไปใช้ร่วมกับโหมดอื่นๆได้นะคะทั้งหมดที่กล่าวมาเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจในเรื่องของการใช้งาน IPL Home Use อย่างตรงกันเครื่อง IPL Home Use ไม่ได้ใช้ครั้งหนึ่งแล้วเห็นผลทันทีฉะนั้นแล้วแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง 3-4 อาทิตย์หรือเรียกง่ายๆก็คือใช้ต่อเนื่อง1เดือนน้องจะเห็นผลได้ชัดเจน ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเครื่องผลักครีมเนาะชื่อก็คือ Hot and Cool นะคะด้านในก็จะมีคู่มือมาให้แบบนี้แล้วก็ของเลยค่ะนี่หน้าตาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะเครื่องเมย์ก็เลือกสีขาวมาอีกแล้วบอกแล้วเรา keep ความมินิมอล keep ความสวยหรูหราอันนี้ก็จะให้ปลั๊กมานะคะแล้วก็เป็นตัวฐานเครื่องนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือตัวเครื่องการใช้งานนั่นเองหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้บอกแล้วว่ายังไม่ได้แกะจริงจังมากนะคะซีลสีฟ้ายังอยู่เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีปุ่มต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังก็จะเหมือนมีช่องระบายลมต่างๆอยู่นี้เดี๋ยววันนี้เราจะใช้งานสิ่งเหล่านี้ให้ทุกคนได้ดูกันแต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากที่กำจัดขน เดี๋ยวเรามาใช้งานกันนะคะสำหรับอันนี้ก็คือแว่นตาแนะนำให้ใส่ตอนที่ยิงนะคะเราจะต้องโกนขนก่อนด้วยนะคะเมย์ก็มีการถ่ายไว้ให้ดูแล้วเรียบร้อยนะคะจะแปะภาพให้ดู before นะคะซึ่งเมย์จะทำการโกนขนก่อนและสองฝั่งจะทำการเลเซอร์แค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือฝั่งขวานะคะส่วนฝั่งนี้เราจะไม่เลนะคะเราจะปล่อยน้องเราจะแค่โกนขนไปเฉยๆโกนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กนะคะดูการใช้งานกันบ้างดีกว่ากดเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตัวเครื่องหน้าจอจะขึ้นคำว่า off อยู่นะคะเมย์ไม่ค่อยแน่ใจว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหมอันนี้เมย์เปิดเครื่องแล้วกดปุ่มเปิดเครื่องด้านข้างนะคะมันก็จะมีลมออกมาเลยทันทีนะคะแล้วก็เขาจะมีระดับให้ ลมมันก็จะออกมานะคะอยู่ตลอดเวลาเนาะซึ่งโหมดที่เราจะใช้ก็คือโหมดกำจัดขนนั่นเองระดับตอนยิงมันจะมีสูงสุดถึง9นะคะปุ่มด้านข้างนะคะมันจะมีข้างบนกับข้างล่างข้างบนจะเป็นโหมดทำความเย็นนะคะเราก็จะกดไว้แต่ถ้าเกิดเรากด2ครั้งมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นๆนะคะเราจะใช้โหมดกำจัดขนนะคะก็คือ HR คู่กับความเย็นเสร็จแล้วระดับนะคะแนะนำให้เริ่มที่ระดับ1ก่อนนะคะแบบลอง sample ก่อนเมย์ก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะเจ็บไหมถามว่ากลัวหรือเปล่าก็แอบเหมือนกัน <laughs> ตื่นเต้นซึ่งอันนี้นะคะเวลาเรากดปุ่มเลเซอร์ยิงคือเรากดจากตรงกลางได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเครื่องอ่ะมันไม่ได้สัมผัสถึงตัวผิวหนังเครื่องมันจะไม่ยิงเลเซอร์ออกมามันจะไม่ทำงานนะจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวลองกดให้ดู เห็นไหมกดไปไม่เกิดอะไรขึ้นเราจะตั้งขนาดนะคะแบบนี้หน้าจอจะกระพริบทันทีที่เขาจับได้ว่าตอนนี้เครื่องพร้อมการใช้งานแล้วเพราะว่าจับผิวหนังได้แล้วนะคะเราก็กดไปหนึ่งทีอันนี้ระดับหนึ่งนะทุกคน1 2 3ไม่รู้สึกเลยอะเดี๋ยวเราเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะคะเมย์แนะนำว่าช่วงแรกๆอะก็ไม่แนะนำให้ใช้เกินระดับที่4หรือ5สำหรับขนรักแร้ใครที่มันเข้มมากๆนะคะกดปุ่มด้านล่างที่มันเป็นรูปเปิดปิด1ครั้งนะคะมันก็จะเป็นการเพิ่มระดับความแรงต่อไปลองระดับ2นะคะ มันไม่เจ็บเลยอันนี้ระดับ2แล้วนะอันนี้ระดับ2แล้วนะทุกคน อันนี้ระดับ3ไม่รู้สึกเลยอ่ะมันมีแบบเพิ่งเริ่มอุ่นๆขึ้นมานิดเดียวทุกคนโอ้เลิศมากอันนี้ทำได้แบบชิลมากเดี๋ยวลองระดับ4แล้วกันระดับสุดท้ายที่ดิฉันจะลอง ระดับ4ก็คืออุ่นขึ้นมานิดหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเมย์ใช้ระดับ4เลยแล้วกันนี่ยิงไปแล้วเรียบร้อยนะคะหนึ่งข้างอุ้ยเดี๋ยวไปเอาแฟนมาลองก่อนสักครู่สักครู่ เราจะเริ่มจากระดับ1ให้คุณแฟนก่อนนะคะ1 2เจ็บปะ เจ็บปะ
ไม่เจ็บแต่เริ่มร้อน
เจ็บปะ
อ่ะสี่
1 2
เอออันเนี้ยร้อน
1 2ได้ปะ
ได้ได้
2อันนี้คือหลังทำนะมันจะไม่มีความแดงใดๆทั้งสิ้นเลยหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเอาครีมมาทาได้เลยนะคะหรือว่านหางจระเข้ทาได้เลยทันทีเนาะ เครื่องอันนี้เอาฝาครอบออกแล้วนะคะฝาครอบจะใช้งานเฉพาะแค่กรณีของการใช้หมวดคลีนหน้าหรือหมวดโทนเนอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะเราจะมากดปุ่มเปิดนะคะนี่คือปุ่มเปิดเนาะจะเริ่มเลยมันจะมีความสั่นนิดนึงนะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีการปรับระดับต่างๆได้อันนี้ก็จะเป็นหมวด clean อยู่นะคะแล้วมีหมวด Cool EMS แล้วก็ Moisturizing แต่ละอันเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนประมาณทำทั้งหมดเนี่ย5นาทีแล้วก็ปรับระดับความสั่นอะไรเงี้ยต่างๆได้ด้วยกดตรงปุ่มโหมดก็จะสามารถเปลี่ยนโปรแกรมได้ซึ่งอันนี้เมย์จะใช้หมวด cool นะคะซึ่งมันจะเป็นความเย็นค่ะอันนี้ก็จะมีความสั่นนิดๆอะทุกคนจะเย็นๆอะเป็นการเตรียมผิวนะคะก่อนที่เราจะไปบำรุง โอ้เย็นมากเลยอะแสงนะคะก็จะมีแสง LED เห็นไหมสีแดงกับสีฟ้าซึ่งสีแดงมันก็จะกระตุ้นการไหลเวียนต่างๆนะคะแล้วก็แสงสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับผิวเป็นสิวเป็นแสงแบบเดียวกันกับเวลาที่เมย์ไปเข้าคลินิกเลยนะ
และ 2 ตัวนี้นะคะเมย์บอกเลยว่าเมย์ค่อนข้างถูกใจตั้งแต่แรกเลยเนื่องจากว่าตอนที่สั่งมาน้องส่งมาไวมากๆและก็เราสามารถสอบถามไปหลังบ้านกับแอดมินได้ตลอดเลยคือหลายๆคนเขาบอกมาว่าตัวนี้หลังจากซื้อไปแบบเป็น10 ปีแล้วอะหากมีปัญหาอะไรก็คือสามารถสอบถามแอดมินไปได้เสมอได้ตลอดเวลาค่ะแล้วตัวนี้นะคะก็มีรับประกัน1 ปีเต็มด้วยค่ะถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรือข้อสงสัยในการใช้งานก็คือสามารถสอบถามไปได้เลยจากที่หารีวิวมาหลายๆคนก็คือยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า CAVY คือแบรนด์ที่ค่อนข้างดูแลลูกค้าดีมากๆระบบหลังบ้านค่อนข้างโอเคมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการขนส่งการตอบคำถามในการช่วยเหลือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นเองหรือแม้กระทั่งการใช้งานไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ CAVY เองเขาก็มีบริการหลังการขายที่ค่อนข้างโอเคมากก็เลยเป็นแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างแนะนำอยากให้ลองใช้งานสำหรับใครที่มองหาเครื่องเลเซอร์ที่สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านอยู่รวมถึงเครื่องผลักครีมต่างๆค่ะใครที่ไม่อยากเสียเงินเป็นหมื่นๆนะคะในการไปลองทำทรีทเมนต์ที่คลินิกก็ลองทำเองที่บ้านโดยการใช้ตัวเครื่องผลักครีมของ CAVY ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับผลลัพธ์ของการใช้เลเซอร์นะคะเมย์จะขึ้นให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มๆค่ะว่าผลลัพธ์จากการใช้งานเนี่ยมันมีการแตกต่างแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมากๆจริงๆ
เครื่องเลเซอร์กำจัดขนนะคะ บอกเลยว่าส่วนตัวของเมย์เองที่เคยเป็นเลเซอร์ที่คลินิกมาก่อนแล้วเนี่ย พอมาเลเซอร์ด้วยตัว CAVY IPL Home Use อันนี้เพิ่มเติม ก็ยิ่งทำให้ขนขึ้นน้อยลง มากๆเลยค่ะแล้วก็แทบจะไม่ขึ้นแล้วตลอด3 week ที่ใช้อย่างต่อเนื่องขนเนี่ยคือแทบไม่ขึ้นเลยในฝั่งที่เราทดลองใช้งานแต่ตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะที่เราไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้ตัว CAVY เลเซอร์เลยเนี่ยขนก็ยังขึ้นเยอะขึ้นเร็วตามปกติค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราเคยไปเลเซอร์มาก่อนแล้วเนี่ยที่คลินิกมันก็เลยทำให้ตัวขนอ่ะมันอาจจะไม่ได้แข็งเหมือนกับคนที่ไม่เคยเลเซอร์มาก่อนนั่นเองค่ะแต่ว่าแฟนของเมย์เนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่ไม่เคยเลเซอร์มาก่อนเลยนี่คือครั้งแรกในการใช้งานเลเซอร์ผลลัพธ์ก็เลยยิ่งชัดเจนกว่าเมย์ค่ะเพราะว่าเลเซอร์แค่ฝั่งเดียวผลปรากฏว่าฝั่งที่เลเซอร์ขนยังขึ้นอยู่นะคะแต่ว่าขึ้นน้อยลงตามลำดับค่ะก็คือพอ week หลังๆเนี่ย week ที่3เนี่ยตอนที่เรากำลังจะสรุปผลรักแร้ก็คือขึ้นน้อยลงและนิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะตัดภาพไปที่ฝั่งที่ยังไม่เคยเลเซอร์ขนรักแร้คุณแฟนก็คือคุณแฟนบ่นเลยว่าโอ้โหขึ้นแข็งมากแทงกระแทกแขนอีกข้างนึงไปเลยจ้าแต่ว่าฝั่งที่เลเซอร์ก็คือนิ่มลงจนปัจจุบันคือพูดเลยว่าเอาเครื่องเลเซอร์เนี่ยไปใช้เองแล้วจ้าโดยที่เมย์ไม่ต้องใช้ให้เลย
ถ้าเกิดแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้งานจะแนะนำโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยเลเซอร์อะไรมาก่อนเลยเนี่ยอยากให้ลองใช้ตัวนี้อย่างน้อย3 week ต่อเนื่องก่อนนะคะและแนะนำให้เป็นการใช้งานแบบวันเว้นวันค่ะก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยลองสลับเป็นใช้โหมดอื่นๆก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่รักแร้แต่สามารถใช้ได้ทั้งผิวเลยจะเป็นแขนเป็นตัวเป็นขาหรือแบบจุดอื่นสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันรวมถึงใบหน้าของเราด้วยนะคะ
ในส่วนของเครื่องผลักครีมนะคะตัวนี้ก็คือบอกตรงๆด้วยความที่เราเคยไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกมาแล้วเครื่องน้องตอนใช้งานคือเหมือนกันเลยอ่ะทุกคนแต่แค่น้องเป็นแบบขนาดพกพาไม่ต้องเสียบสายอ่ะแล้วก็ใช้งานแบบไร้สายได้เลยแค่นั้นเลยอ่ะแล้วเขามีแสง LED นะคะที่แบบเป็นแสงสีแดงกับแสงสีฟ้าด้วยทุกคนซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนกับเครื่องผลักครีมในคลินิกอีกตั้งหากแล้วโหมดต่างๆของเขาก็มีเยอะมากๆนะคะตั้งแต่โหมดทำความสะอาดแล้วก็ไปจนถึงหมวดบำรุงต่างๆนะคะมีทั้งความร้อนแล้วก็ความเย็นนะคะกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราแล้วก็ยังทำให้ครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วบอกเลยว่าใช้ทีเนี่ยคือเพลินมากๆนวดไปนะคะหน้ามันจะค่อนข้างสดชื่นมากๆในหมวดเย็นส่วนหมวดร้อนนะคะก็จะกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราทำให้ผิวของเราอ่ะมีความแบบยืดหยุ่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมันเหมือนเป็นการผนึกกำลังค่ะโดยการใช้เครื่องตัวนี้บวกกับการใช้ครีมนั่นเองค่ะซึ่งส่วนตัวเมย์ชอบมากมากเพราะว่ามันสบายทุกคนยิ่งถ้าเกิดมีคนมาทำให้นะคือจะดีงามมากเลยค่ะเพราะว่ามันผ่อนคลาย มากๆ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าด้วยนะคะ นอนไปเนี่ยก็คือสบายได้เลย คุณผู้ชายก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ
แล้วการใช้เครื่อง IPL แบบ Home Use แบบนี้ค่ะ ขอย้ำเลยนะว่าไม่ได้เป็นการใช้ครั้งเดียวแล้วเห็นผลนะทุกคน มันต้องเกิดจากการใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำค่ะ แล้วเมย์อยากจะ recommend ว่าให้เปิดโหมดความเย็นไปด้วย มันจะช่วยทำให้เราแบบชิลมากยิ่งขึ้น เวลาใช้งานอย่าลืมหลับตาใส่แว่นด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ป้องกันสายตาจากแสงเลเซอร์ด้วยค่ะ ส่วนตัวเมย์เองประทับใจในการใช้งานของทั้ง 2 ตัวเลยจากแบรนด์ CAVY ค่ะ และเพื่อนๆคนไหนเคยใช้กันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างชอบเหมือนกันหรือเปล่า แล้วใครเคยใช้ซื้อมาเป็นทรงเป็น10 ปีแล้วเนี่ยช็อตเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่ อันนี้คืออยากรู้มากๆจริงๆ เพราะตัวเมย์เองอ่ะใช้งานมา3 week อะใช้ 2 คนด้วยนะจำนวนช็อตคือลดไปน้อยมากๆเลยอ่ะมันยังเหลือเยอะมากๆ คือยังคิดสภาพไม่ออกเลยว่า ฉันต้องใช้ยังไงนะมันถึงจะหมดอ่ะ900,000กว่าช็อตขนาดเนี้ยทุกคน อันนี้คืออยากรู้จริงๆ ถ้าเกิดใครเคยใช้มันนานมากๆแล้ว แล้วใช้ต่อเนื่องใช้ตลอดเวลา อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะว่าใช้ไปแบบเท่านี้เท่านี้ปีแล้วเหลือกี่ช็อตบ้างใช้ทั้งหมดกี่คนรอคอมเมนต์ทุกคนอยู่นะคะ และถ้าเกิดใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้กันบ้างนะคะ ก็อย่าลืมไปกดสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage Lazada หรือแม้กระทั่ง Shopee ของ CAVY Official Thailand นั่นเองค่ะ และเมย์ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ description box เพื่อนๆสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมย์จะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
하고 싶었던 취미 다 골라 어디든 갈 거야 밤바다. 그저 그랬던 풍경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음거리 음식은 그냥 주전부리 yeah. 여유 있으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은.